เกมการศึกษาติดภาพกับเงา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากกันนะคะ เป็นกิจกรรมเกมการศึกษาติดภาพรูปกับเงานะคะ อันนี้เราจะได้เรียนถึงเรื่องการสังเกตรูปเงาและก็สีด้วยนะคะ คุณครูจะมีใบงานแบบนี้นะคะ เป็นกิจกรรมแบบนี้ไปให้นักเรียน ก็คือมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแปะรูป แล้วก็มีตัวติดกับเงาไปให้นักเรียนนะคะ แต่ละคนจะได้สีไม่เหมือนกัน แล้วก็ได้รูปไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการเล่นยังไงไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนก็สังเกตจากเงานะคะว่า เอ๊ะ รูปที่คุณครูให้ไปเนี่ยเป็นเงาอะไร และนักเรียนก็เอาตัวสติกเกอร์ตัวนี้แหละไปแปะ คุณครูจะมีตัวติดให้นะคะ นักเรียนไม่ต้องเป็นกาวนะคะ ไปแปะนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของเล่น มันเป็นกิจกรรม นักเรียนสามารถเอาออกมาเล่นได้ตามอำเภอใจเลยนะคะ นักเรียนก็ดูว่าอันนี้คือเงาอะไรนะ นักเรียนก็ดู เป็นเงาปิกาจูก็แปะตรงนี้ อันนี้รูปอะไร รูปปาก เห็นไหมคะ เราก็มาดูว่าเงาอันไหนนะที่เป็นปาก อ๋อ เหมือนกัน เราก็เอาไปติดแบบนี้ อันนี้คืออะไร เสื้อ นักเรียนก็มาดูเลยว่าในแผ่นของนักเรียนน่ะ เงาเสื้อคืออันไหน ของครูคืออันนี้ ครูก็ไปแปะลงไป เสื้อ มีอะไรอีกนะ อันนี้ตัวหุ่นยนต์ หุ่นยนต์อยู่ไหนนะ เจอแล้วก็แปะลงไป อีกอันหนึ่ง อันนี้คืออะไร มะเขือเทศ เหลืออันเดียวแล้วนักเรียนก็แปะลงไป เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนแปะครบและถูกต้อง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้านักเรียนแปะไม่ตรงเงาล่ะ จะเป็นยังไงดูสิคะ เห็นไหม มันจะไม่พอดี รูปเงาที่เราอยู่ในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนั้นก็จะเห็น เห็นไหมคะ นักเรียนก็ต้องสลับ เพื่อแปะให้มันทำไม ถูกต้องแบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาไปฝึกหัดเล่นกันนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ได้ทักษะหลายอย่างเลยทีเดียว ให้นักเรียนรู้จักเรื่องของสีด้วยนะคะ เรียนรู้ถึงการสังเกตภาพและเงาด้วยนะคะ เราไปเล่นกันนะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้า คุณครูจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ ฝากนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย